มีคำถามพี่นึกว่าเสียเลย
นิ้วนิ้วนิ้วเขานิ้วเขาขาด
อ่า
แต่ก็ มีอีก
ขาด ไหนเนี่ยพี่แปง
มาจากใต้ครับ
มาจากใต้เลยเหรอ
นครศรีธรรมราช
กูเห็นมึงออกจากใต้มาตั้งหลายวันแล้วไม่เหรอ
เอาแวะมาเรื่อย
แวะไหนบ้างเนี่ย
แวะหัวหิน แวะหัวหินหนึ่งคืนแวะเพชรบุรีหนึ่งคืน
ไปหาใครบ้าง
ก็ไปหาอ่าลิใต้
อืม
ลิใต้ตอนแรกก็ว่าจะแวะหมดผมไม่ไหวว่ามันหลายวันจัด ก็เลยเอ้าแค่นี้พอแวะนิดใต้
เห็นเห็นไปผู้ใหญ่แบงค์ด้วย
ไปบ้านผู้ใหญ่แบงค์
อืม
ไปบ้านผู้ใหญ่แบงค์ไปก็ เราผ่านไปดีไงผ่านก็แวะทักทายกันแวะไปกินน้ำกินท่าอะไรเงี้ย
อ๋อโห เอฟ ซี เยอะเลย
เยอะเยอะ
ภาคใต้ใน เอฟ ซี พี่ดูแปงเยอะไหม
เพียบเยอะมากต้องขอบคุณเลย
อืม
เอฟ ซี ทางทางใต้นะขอบคุณมากเลยเยอะมาก
โอเคครับผมมาวันนี้ขอบสวัสดีพี่รูแปงก่อนสวัสดีด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้พี่เป็นเกียรติมากๆพี่รูแปงไม่ได้มา ทางอาชีวะทีวีแล้วมาที่บ้านหลังโอ้นานแล้วนะ
ครับก็จังหวะเอาของฝากมาฝากครับเอาของเอาหม้อแกง
อ๋อ หนมหม้อแกง
เอาหม้อแกงมาฝาก
โอ้โห คือ <coughs> วันนี้บังเอิญพอทักเข้ามาแล้วก็ไม่ให้การเสียเวลาก็ มีคำถามอยู่ในใจ
ครับ
ศึกเซนจูรี่
ครับศึกเซนจูรี่ก็ผมทำเป็นหนังนะครับเอามาทำเป็นหนังเลยครับ
เฮ้ยหนังสั้นป่ะ
ไม่สั้นครับหนังยาวครับ
หนังยาวเลยเหรอ
สี่สิบนาทีครับสี่สิบนาที
โอ้โห
ก็ตอนแรกอะตอนแรกเราจะทำเป็นหนังสั้น ทีนี้ทำไปทำมาคือทางทางทางทีมงาน
ทีมอ่ะขอพูดถึงทีมงานก่อนทีมงานมีใครบ้างลุงหนึ่งเนี่ยลูแปงแน่นอน
นะครับลูแปง
ลูแปง
วี
วีไหน
วีเราเนี่ยวีอินสามเก้า
วี วีอินสามเก้าเลยนะ
ครับแล้วก็น้องหญิง
น้องน้องหญิงสุดสวยนะ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็อ่าปุ้ย
ปุ้ยไหน
ปุ้ยเป็นผู้กำกับ
อ๋อภูมิกับ
อ่าแล้วก็เอก
เอกไอเฮีย
อ่าครับอ่าตากล้อง
อ๋อ
ทีมงานพวกไฟ
อืม
ทีมงานเสียง
โอ้ย
โอ้โหเยอะครับ
เหรอ
ก็
ใช้ใช้ใช้จ้างหมดเลย
จ้างหมดเลยครับ
เสียงเสริงนี่ก็แปลว่าชัด
ชัดครับ
ไม่ใช่แบบ
ไม่ไม่มีไม่มีครับไม่มีไม่มี
จะบ้าหรือไง
ขอบใจกันนะหนูอะ
อ๋อก็คือคือครั้งนี้ลงทุนใหญ่เลย
ใช่ครับก็จริงๆอ่ะ ผมบังเอิญต้องขอบคุณอาชีวะทีวีด้วยนะครับว่าจริงๆได้ได้แรงบันดาลใจอันดับแรกเลยคือมาจากอาชีวะทีวี
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เพราะว่าอ้าวจริงเพื่อนก็คือจริงๆตอนนั้นจำได้ไหมว่า เพื่อนเคยที่จะทำหนังสั้นถูกต้องไหม
อืม
อ่าในตอนนั้นการของจุ๋ม
อ่า
อ่าใช่ที่อ่า
เคสนั้นไอ้จุ๋ม
อ่าแล้วก็สะดุดไป
ไม่ใช่ตุดคือหนึ่งติดโคเรื่องโควิด
อ่า
สองโอ้โหไอ้สัตว์ <laughs> ค่าใช้จ่ายนี่แม่งเย็ดคกนี่ขนาดไม่มีค่าตัวนะ
<laughs> อ่า
เฮียกูบอกโอ้โหชิบหายเลยไอ้สัตว์
กินกันกระจาย
แดกกันเละเทะเลยเออกว่าจะรวมตัวกันได้โควิดก็มาด้วยก็เลยต้องเบรกไปพอเบรกไปว่าจะกลับมา
เออ ครับ
กูว่าเอางี้ดีกว่า กูนั่งสัมภาษณ์เนี่ยแหละ <laughs> แล้วก็เลยเบรกไปก่อน
อืม ก็เลยนะก็ได้แรงบันดาลใจมาก็เลยเอ้ยอย่างน้อยว่าเออเราก็เอาเอาชีวิตเราเนี่ยแหละเอามาทำเป็นหนังแล้วก็สอนด้วยดีกว่า
แล้วศึกเซนจูรี่เนี่ยแบบสมมติกู
ครับ
อยู่ต่างจังหวัดอะ
อ่ะ
กูเซนจูรี่คืออะไรอะ
ศึกเซนจูรี่เนี่ยคือเป็นห้างสมัยก่อนเนี่ยห้างตรงอ่าอนุสาวรีย์ซึ่งอ่าเป็นห้างที่สมัยก่อนนักเรียนพวกศิลป์สพนพวกอะไรเงี้ยเขาจะอยู่โซนนั้น
ก็คือเป็นห้างเป็นโรงหนังใช่ไหมวะ
ใช่ ใช่ก็คือมันมันจะเลยไปหน่อยนึงเลยไปตรงซอยรางน้ำอ่ะ
อ๋อ
นั่นแหละเขาเรียกว่าเซนจูรี่
อ๋อ
คำว่าศึกเซนจูรี่เนี่ยคือว่า คือสมัยก่อนเนี่ยสพนเนี่ย มาไม่ได้เล่นกับอิน ไม่ได้เล่นกับอินแล้วบังเอิญพี่ใหญ่สพนเนี่ยพี่ใหญ่เนี่ยพี่ใหญ่แบงค์เนี่ย
อืม
แกมาเรียนมาเรียนสพน แล้วแกก็ปะทะกับอิน ปะทะกับอินก็พูดตรงๆเลยว่าหนักเลยล่ะแล้วแกก็เป็นแกนนำในสพนให้มาเล่นกับอิน
อืม
ซึ่ง งานนั้นแกโดน โดนเล่นนิ้วขาด
อืม
โดนโดนเล่นกับอินเนี่ยนิ้วขาดแล้วแกก็แบบว่า เหมือนว่าไปรักษาตัวอยู่ที่บ้านอ่ะไปรักษาตัวอยู่ที่บ้านคือแค้นที่จะเอาจะเอาจะเอาเราเอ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 าเราให้ได้อ่ะแล้วก็เอาปงเอาปืนมา สามกระบอกสามสี่กระบอกเนี่ยมันก็ กะว่ายิงกะยิงอินให้ได้อ่ะ นั่นน่ะก็ยิงกันสนั่นหวั่นไหวอ่ะ
อืมครับ
ยิงกันสนั่นหวั่นไหวเลยอ่ะ
ครับก็สะตอนเนี้ยเรื่องเนี้ยอาจจะเคยเป็นตัวหนังสือในพันทาว
ครับ
หรือในในเพจในยุคก่อนๆนะ
อ่าใช่ใช่
แล้วก็กลายมาเป็นเรื่องเล่า
ใช่
ก็มีสองช่องทาง ทางช่องอาชีวะทีวีแล้วก็ช่องรูแปงพาทัวร์
ก็ใช่ใช่ใช่ครับ
สามารถไปค้นดูได้ก็เป็นชื่อสพนกับพระอินทระมั้ง
ใช่แล้ว
ศึกใหญ่อ่ะ
แล้วแต่ปุ๊กก็มี
อืมอ๋อใช่ช่องช่องพี่ใหญ่เองก็ชื่อช่องแล้วแต่ปุ๊อ่ามีสามช่องเดี๋ยวขึ้นให้
แล้วแต่ปุ๊กก็มีใช่แล้วแต่ปุ๊ก ครับ คือ คือตอนนั้นอ่ะจะบอกให้ฟังว่าตอนนั้นอ่ะคือเราก็ยังไม่ได้คิดหรอกว่าเราจะทำเรื่องเรื่องนี้
อืม
เข้าใจว่าเราก็ก็คิดอยู่ในใจว่าตอนแรกก็คือจะทำเรื่องจุ๋มมันแหละแต่นี้ก็มันก็จะไปซ้ำกับของหลังใช่ป่ะ
อืม
แล้วจังหวะ วันนั้นเห็นพี่ใหญ่เขามาออกรายการหลัง
อืมอ๋อออกอาชีทีวี
อาชีวะทีวีเออ เสร็จแล้วก็เขาก็อยากจะเจอผมอะไรต่ออะไรเงี้ยแล้วจังหวะ <laughs> ก็ไปเจอกัน
<laughs> เอาเอาเอาไปเอาไปกระทืบหรือเปล่าแม่น่าเอาไปกระทืบใช่ไหม
<laughs> ก็ ก็ก็กลัวๆอยู่เหมือนกันครับกลัวๆอยู่เหมือนกัน
<laughs> ไปกลัวถามจริง
ก็ถามว่ากลัวไหมผมผมเจอเจอพี่เขาที่สนามมวย ก่อนก่อนที่จะไปเนี่ยเจอกันที่เจอกันที่สนามมวยก่อนแล้วก็พูดตรงๆเลยว่า
อ๋อ
ผู้ใหญ่แบงค์นิสัยดีมากนิสัยดีมากเลย
อืม
นิสัยดีมากๆเลยแล้วก็
คือผู้ พี่เขาเรียกที่นั่นเขาเรียกพี่ใหญ่
พี่ใหญ่
อ่าตอนที่ถ้าอยู่ที่เพชรบุรีเขาเรียกผู้ใหญ่แบงค์
ครับ ครับ
อืม
ก็ไปเจอกันมีโอกาสได้เจอกันวันนั้นเป็นงานไปดู มวย เสือดุสิตต่อยแล้วก็แล้วก็ทางพี่แบงค์เขาก็เอาเอามวยมาต่อยเอาอาร์ต อาร์ตมาต่อยด้วย
อืมอาร์ตใหญ่
อาชาอาร์ตใหญ่ก็จังหวะก็ได้คุยกับพี่แบงค์ได้คุยกันอะไรต่ออะไรเงี้ยก็แล้วก็มองว่ามองถึงว่าเอ้ยเขาก็นิสัยดีนะอะไรเงี้ยเขาก็โอเคแบบ อะไรเงี้ยเราก็ ไม่เสียหายคนเราถ้าเกิดว่าในกรณีถ้าวันหนึ่งเนี่ยคนที่มันเป็นศัตรูกันศัตรูกันเนี่ยไม่ได้เป็นกันวันตายมันอยู่ที่ว่าใครถอยก่อน
อืม อืม
ใครถอยก่อนใครเข้าไปก่อนใครนั่นก่อนเราก็เราก็เอาพูดตรงๆเราก็ยกมือไหว้ขอโทษเขาว่าในเหตุการณ์ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็
อืม
บอกพี่ผมก็ขอโทษด้วยละกันอะไรเงี้ยที่เหตุการณ์ที่ผ่านมาที่ ผ่านมา สามสิบกว่าปีแล้วอะไรเงี้ยอย่างน้อยเนี่ย มันก็ได้คุยกันได้ได้เคลียร์กันอย่างน้อยๆมันก็โอเคผมว่า
อืม
คนเรามันมัน มันไม่ใช่ว่าเราจะเกลียดกันจนวันตายใช่ไหม
อืมอืม
คนเราถ้ามันไม่เปิดใจคุยกันเนี่ยเราจะรู้แบบว่าคนคนนี้นิสัยดีหรือไม่ดี
อืม
ใช่ไหม ก็เปิดใจคุยกันเขาก็นิสัยดีนิสัยดีผมก็
ก็เลยได้ไปไปหาพบปะกันที่เพชรบุรี
ใช่ครับก็ไปขอโทษเขาด้วยแล้วเราก็อ่าเอาง่ายๆดีกว่าก็หลายๆเรื่องอ่ะเขาก็เหมือนฝากตัวเป็นน้องเขาว่าคนหนึ่ง
ครับผม อืม อืม ครับ อืมเรื่องนี้ก็กลายเป็นว่าทั้งสองฝ่ายได้รับรู้ได้พูดคุยกันว่าเหตุการณ์จะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้
คุยกันใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็
อ่ะครับ
ก็เลยเราก็มาเรียบเรียงเหตุการณ์ทั้งหมดนะเรียบเรียงเหตุการณ์ทั้งหมดก็
อืม
เอาเรียบเรียงให้ปุ้ยเนี่ยมาเขียน
อ๋อ
เขียนเรื่องราวเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยในระหว่างผมกับพี่แบงก์ก็คือสัมภาษณ์อ่ะสัมภาษณ์ให้ทางทางผู้กำกับเนี่ยสัมภาษณ์สัมภาษณ์เสร็จปุ๊บก็เรียบเรียงออกมา
อืม
มาทำเป็นหนังภาพยนตร์
อืม
ซึ่ง บู๊ อันนี้คือผมบอกให้เลยบอกว่าบู๊เลยบู๊เลยแหละ เป็น
อืม
เวอร์ชั่นของลูแปงสายบู๊เลย
อ๋อเป็นรูแปงผมเห็นใน teaser
ครับ
คนที่แสดงเป็นรูแปงเนี่ย
ครับ
คือ ทรงผมนี่ไปดัดมาป่ะ
ไม่ดัดครับเป็นผมจริงเลยครับผมจริง
เฮ้ย จริงอะ
นั่นคือผมจริงเลยผมผมจริงเลยก็
แล้วไปเจอที่ไหน
ไปเจองานศพ
ศพใคร
งานศพเอ่อน้าของเอ็กซ์ประชาชื่น
อ่าเล่าไอ้คนที่เล่นเป็นรูแปงให้หน่อยไปประวัติเขาความเขาเป็นยังไงคนน้องเป็นคนที่ไหนยังไง
อ่า น้องเขาก็เป็นคนดอนเมืองอยู่เนี่ยเป็นหลานของอ้น
เออ
ไอ้ไม่ใช่เป็นลูกของอ้นเขาเป็นลูกของอ้นเป็นหลานของเอ็กซ์ประชาชื่น
อ๋อ อ๋อเป็นหลานเอ็กซ์เลยนะ
อ่าใช่หลานก็อ้นเนี่ยอ้นเนี่ยคือพี่ชายเอ็กซ์เนี่ยคือเอาพูดตรงเลยนะก็เป็นศัตรูเบอร์หนึ่งของผมเหมือนกันตอนสมัยสมัยในยุคเก้าสิบนะ
อืม ถ้าพูดแล้วมันมีจะมีภาคสองเป็นเอ็กซ์บ้างไหม
มีส่วนครับมีส่วนมีส่วนครับเพราะว่าเพราะว่า
<laughs> พอตอนนี้ก็ในช่องห้าล้านวิวเลย
ครับครับก็มีส่วนครับเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือ อ่าอันเนี้ยเอาพูดตรงๆเลยอันเนี้ยก็คืออย่างอย่างอย่างของพี่ใหญ่เนี่ย ใน story ของพี่ใหญ่เนี่ยมันน่าค้นหาเพราะว่ามัน มันขึ้นสุดแล้วก็ลงสุดด้วย
อืม
คำว่าขึ้นสุดเนี่ยคือบู๊บู๊เนี่ยบู๊แบบบู๊แบบสุดๆตอนลงนี่ก็ดราม่าแบบสุดๆเหมือนกัน
อืม โอ้โหขนาดนั้นเลยตลกอ่ะ
ตลกไม่มีครับ
เออเหรอ
ตลกไม่มีคืออันนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นภาคของบู๊แล้วเป็นภาคบู๊แล้วไม่มีตลก
อ๋อ โอ้
เป็นภาคบู๊เป็นแบบโหดเลยดีกว่าง่ายๆดีกว่ามันเลยอ่ะ
ครับ อืม อ่ะแล้วก็ถามถึงเรื่องน้องคนนั้นน่ะชื่ออะไรนะ
อ่าตอนแรกเขาบอกว่าเขาชื่อเอิร์ธนะตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วเขาบอกว่าเขาขอเป็นออโต้เอาชื่อที่พ่อตั้งให้ตั้งแต่แรก
เหรอเปลี่ยนชื่อแล้วตอนนี้เรียกไง
อ่าชื่อ เรียกออโต้
ออโต้ลูแปง
ออโต้ออโต้เนี่ยออโต้เนี่ยคือคือก็เจอก่อนตอนแรกเขาใส่แมส
อ่ะ
เขาใส่สูทอยู่แล้วก็ผมก็ถามว่า
งานศพ
งานศพผมบอกเอ้ย ผมผมเราเนี่ยดัดมาหรือเปล่าบอกไม่ได้ดัดผมจริง เราก็เลยบอกไหนลองเปิดหน้าออกมาหน่อยดิบอกเปิดหน้าเสร็จปุ๊บเออได้ว่ะอะไรเงี้ยผมก็ เออก็ถามว่าน้องเล่นเป็นรูแปงได้ไหม บอกได้ได้ครับพี่บอกเออเดี๋ยวพี่เอาเองเป็นรูแปงในภาคภาคของพี่
อายุเท่าไหร่แล้วเรียกมึงพี่เนี่ย
สิบสิบเจ็ดสิบแปดสิบเจ็ด
เฮ้ยต้องเรียกมึงลุงแล้ว
ไอ้เรียกพี่ดีแล้ว ดูแก่ นะก็ก็พอนั้นเสร็จปุ๊บ ก็ได้ทาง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 เอิร์ธเนี่ยได้ละได้ทางเอิร์ธละแต่ว่าตอนนั้นก็ยังพุ่งตรงว่าวี วีเอกเนี่ยก็ยังไม่เอ้ย มันจะ test ได้หรือเปล่า
อืม
คือคือคนเราเด็กไม่เคยเล่นเอาง่ายๆเดี๋ยวไม่เคยเรียนการแสดงมา
ต้องพาไป
cast ต้อง cast ก่อน
เราต้องไป cast ด้วยอะโอ้โหสุดยอดเลย
ใช่โอ้โหแน่นอน cast หมดทุกคนเลยนะผมบอกให้เลยเอามา
เออ
cast ทางทีมพี่ใหญ่ด้วยเหมือนกัน
เออ
คนที่เล่นเป็นพี่ใหญ่เหมือนกันก็
เอาเอาทีละเอาทีละฮะเอาทั้งอินก่อน
ก็เอาเอาอินก่อนก็
เอารูแปงก่อน
อ่าเสร็จพอเสร็จปุ๊บก็ วีดูดูแล้วเอาผ่านเอกดูแล้วเอ้ยผ่านไว้หน้าตาปุ้ยดูแล้วเอ้ยผ่านไว้แต่ cast ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า แต่ว่าเพราะว่าใหม่หมดทุกคนใหม่หมดเลยทุกคนใหม่หมดก็
อืม
ไป cast cast ตัวก็นัด cast ตัว cast ตัวเสร็จปุ๊บอ่ะเอ้ยผ่านพอได้ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เอาไว้สอนเรา
อืม
ก็ทำหน้าตาเรื่องหน้าตาเรื่องอะไรเงี้ยคือได้เอกบุคลิกได้โอเคได้ก็
อืม
เสร็จ ปุ๊บก็คุยกับอ้นเอ้ยอ้น เดี๋ยวกูจะเอาลูกมึงไป เล่นหนังนะ อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยจริงเหรอวะบอก ก็รู้น้องมันจะได้หรือเปล่าวะอะไรก็ลองดูทุกอย่างมันทุกอย่างมันต้องลอง
อืม
ก็เอามา
อืมโอเคแล้วอ่ะทางได้แล้วได้รูแปง
ครับ ครับ
สรุปว่า cast ผ่าน
แคทผ่านก็ได้ลูกของประชาชื่นสองคน
อ่ะ อ่า
ลูกของประชาชื่นลูกของอาไอ้รักก็มาเล่นเป็นอิน
อ๋อ
รักของรักชื่นรักชื่นยี่สิบเก้า ก็มาเล่นเป็นอินเหมือนกัน
อืม อีกสองคน
อีกสองคน
เอาตัวตัวหลักก่อน พี่พี่ใหญ่อะ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ไปหาที่ไหนมาเนี่ย
พี่ใหญ่ก็
ต้องต้องต้อง
เอาเอาเพชรเพชรบุรีเนี่ย
เอาเหรอ
เป็นก็เป็นหลานหลานผู้ใหญ่แบงค์
หลานผู้ใหญ่แบงค์เหมือนกันเลย
ใช่ครับ
ดึงมาจาก
เพชรบุรี
เพชรบุรีเลยพูดสำเนียง
สำเนียงเพชรเลยครับ
สำเนียงเพชรเลยเหรอ
ใช่ครับก็บุคลิกคือผู้ใหญ่แบงค์เลย
โอ้โห
ก็เอาง่ายๆดีกว่าว่า
ผู้ใหญ่แบงค์ train มาเลยด้วยเนี่ย
train เลยครับ
เหรอ
สุดๆนะผมบอกให้เลยว่าตอนแรกไปก็ พูดง่ายๆน้องเขาก็เขินเหมือนกัน น้องเขาก็เขินเหมือนกันน้องเขาก็ไม่เคยเล่น
อ๋อ
ไม่เคยเล่นไหนก็ไม่เป็นไรสอนตรงร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะ <laughs> เอาจริง
เหรอ
เออมัน
แล้วแล้วผมผู้ยาวจริงหรือว่าเขามา
ผมผมเขาแบบนั้นเลยไม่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 
ใส่วิกป่ะหรือว่า เอาจริงเลยฮะ
จริงหมด
ของจริงหมดเลยฮะ
จริงหมดจริงหมดช็อปก็ช็อปจริงด้วย
อืม
ช็อปที่ใส่แสดงก็เป็นช็อปจริงโอ้โหโคตรห่วงหอบช็อปเลยผม
ทำไมอะ
เล่นเสร็จต้องถอดก่อนถอดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไม่หาย
<laughs> อืมก็คือคัดมานักแสดงทั้งผู้ชายเนี่ยประมาณกี่คนนะทั้งหมดสองโรงเรียนทั้งอินทั้งสมนเนี่ย
ก็
เยอะไหม
อ่ารวมแล้วนะรวมแล้วก็ประมาณ ทางทางอินเนี่ยทางอินมีประมาณสี่คน
อืม
ทางอินมีสี่คนแต่ทางสวนเนี่ยน่าจะมาเกือบยี่สิบกว่าคน
อืม
เกือบสามสิบคนอ่ะ
ก็โหนี่ก็เยอะเลยไปคัดมาจากไหนกันเนี่ย
โอ้ครับก็ต้องขอบคุณ เทคนิคเพชรบุรี
เหรอ
เทคนิคเพชรบุรีเทคนิคเพชรบุรีนี่เข้ามาเป็น ตัวประกอบมาช่วย
อืม
แล้วก็ขอบคุณสถานที่ด้วยเพชรบุรีเทคนิค
ไปถ่ายที่เพชรบุรี
เทคนิคเพชรบุรี
สถานที่
ใช่ครับ
เทคนิคเพชรที่ที่เทคนิคเพชรบุรี
ครับแล้วก็แล้วก็โซนโซนโซนเพชรบุรี
อ๋อ
ก็ขอบคุณหลายหน่วยงานด้วยนะครับขอบคุณตำรวจด้วยที่อำนวยความสะดวกให้
โอ้โห
ปิดปิด ปิดถนนถ่าย
ปิดถนนถ่ายเลย
ใช่ครับ
โอ้โหไม่ใช่งานเล็กๆแล้วเนี่ย
ปิดถนนปิดตลาดปิดถนนปิดตลาด ปิดซอยปิดแบบโอ้โหแบบตำรวจดูแลอย่างดีครับที่นั่น
อืมอ่ะพอผู้ชายแล้วประมาณสามสามสิบกว่าผมม
มีผู้หญิงด้วย
ีฉากผู้หญิง
ใช่ครับ
ใช่มันมี teaser มีผู้หญิงอีก
ใช่ครับ ผู้หญิงก็ประมาณเกือบสิบคน
เออ
ผู้หญิงก็ประมาณห้าหกคน
มีนางเอกไหมถาม
มีครับมี
มีนางเอกด้วย
มี
สวยไหมถามก่อน
อ่าต้องไปดูครับไปดูไปดูเอาครับ
มีไอมีไอจีขึ้นโชว์หน่อยไหมเปิดวาร์ปให้นิดนึงอ่ะ
ก็ ใช่ใช่ ครับก็อ่า นางเอกนางเอกมีครับนางเอกมีอันนี้ก็
เพื่อนนางเอกก็ได้อ่ะ
มีเพื่อนนางเอกด้วยครับมี มีแล้วก็
เหรอ ชื่ออะไรพูดชื่อเพื่อนนางเอกชื่ออะไรบอก
แล้วก็ เอ่อนางเอก
อ่ะพระเอกชื่อไอ้แปงแล้ว
อ่า
อ่า
นางเอกก็เป็นอ่าผึ้ง
พึ่ง
ผึ้งสพน
น้องพึ่งสองมันเหรอ
ใช่ครับ
ในในเรื่องคือ
เป็นผึ้งผึ้งจริงๆก็คือเป็นเป็นผึ้งที่เอ่อมาบอกผม
อ๋อ
เกี่ยวกับว่าวันนี้ว่าอย่าอย่าผ่านอนุสาวรีย์เลยว่าวันนี้ก็คือ
เป็นรุ่นเดียวกันว่าตอนนั้น
เอ่อผึ้งเป็นรุ่นน้องผมอยู่ปีสองผึ้งอยู่ปีหนึ่ง
อ๋อก็ถือว่าเป็นรุ่นน้อง
รุ่นน้อง
อ๋อมีตัวตนจริง
มีตัวตนจริงครับมีตัวตนจริงเลยครับแต่ว่าตอนนี้ไปอยู่ไปอยู่อเมริกา
อ๋อ อ๋ออยู่อเมริกาแต่ก็คือมีตัวตนจริง
ครับ มีตัวตนจริงทุกอย่างทุกอย่างเป็นเรื่องจริงหมด
อ๋อครับผม
เป็นเรื่องจริงคือเอาเอาเรื่องจริงมาถ่ายทอด
อืม
เอาเรื่องจริงมาถ่ายทอดเลยครับ
ครับผมอ่ะผมเห็นใน teaser แค่นั้นพอ
ครับ
คิวบูอ่ะ
คิวบูผมวีเอกปุ้ยช่วยกันดูก็คือผมก็ก็คือกำกับคิวบู
โอ้โหนี่มึงพันนาลิติไกรปะเนี่ย
ดู <laughs> ไม่ใช่ก็รูแปงไงสไตล์ของรูแปงก็คือเอาง่ายๆดีกว่าก็
อ่า คือเด็กเข้ามาเนี่ยเขาเคยมีตีมีอะไรกันก่อนไหมเด็กเคย
ไม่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 มีอะไรเลยคือเอาง่ายๆดีกว่าว่าเด็กเนี่ยเอ่อทั้งหมดเนี่ยคือทุกอย่างแบบ ไม่เคยผ่านการแสดงมาก่อนทุกอย่างไม่เคยนั่นเลย
ไม่เคยผ่านการหาเรื่องนี้เลยเหรอ เขาเขาสิบแปด
ไม่เคย ไม่มี
เหรอ
ครับก็ บางคนก็มหก
เหนื่อยมันอย่างนี้
เหนื่อยไหมตอนแรกคิดว่าเหนื่อยตอนแรกคิดว่าเหนื่อยเหนื่อยมากเลยเพราะว่าปุ้ยเอกปีทุกคนบอกเหนื่อยมากเลยเพราะว่าทุกคนไม่เคยผ่านการแสดงเขาจะ
อืม
แล้วต้องต้องเทสให้ผ่านอ่ะ
อ๋อ
เออเทสให้ผ่านคือ แต่น้องเก่งมากน้องทุกคนเก่งมาก
อืม
เล่นได้ดีมาก
อืม
เล่นได้ดีมากๆอ่ะผมบอกให้เลยเล่นได้ดีมากเลยแล้วก็เล่น เล่นแบบเหมือนจริงอ่ะ
อ่ะสมมติเข้ามาเหมือนจริงพูดกูนึกไม่ออกสมมติมา test มึงทำไงให้น้องเขาดูมึงยืนโชว์เลยดิ
ก็ ตอนแรกให้น้องมาเล่นก่อน
เล่นไง
ให้เขาเล่นอย่างชักมีดการชักมีด
อ๋อชักมีดอ่ะกูมีมีด
อ่ะ
A few moments later.
อ่ะผมมีมีด
ก็เนี่ยห่อละ
อ่ะสมมติ
อืม
มึงก็ส่งให้น้องมันเลยงี้เลยเหรอ
ก็ก็คือเนี่ยเราอันดับแรกเลยเราก็ให้
หลานนี่หว่า
อ่ะเราเราก็ส่งให้น้องมาเนี่ยเราให้มันพก
เออ
แล้วก็ให้มันชักออกมาคือคนถ้าคนไม่เคยพกของเนี่ย มันจะพกมันจะมีด้านมีสองด้านด้านคมกับด้านไม่คม
อืม อืม
วิธีการพกเนี่ยบางคนมันพกไม่เป็นมันก็ใส่ข้างหน้า
อืม
อย่างนี้เวลาชัก
อืมดึง
อะไรนะ แต่ถ้า เราพกสมัยก่อน
อืมเราพูดด้านข้าง
ด้านข้างมันจะเป็นอย่างนี้ถูกต้องไหมใส่อย่างนี้
อ่าฮะ
มันจะอยู่ตรงนี้จ้ะ
อ่านั่งไหนลุกยืนนั่งนะรถเมล์รถเมล์นั่ง
สมมติ ก็ปกติเพราะว่าเนี่ยเพราะมันมันมันเราพกแค่นี้ใช่ไหมอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
มันจะอยู่แค่นี้
นั่งก่อนนั่งก่อนด้วยความรวดเร็ว ไหนลูกมีเรื่องลุกเร็ว
นะครับ แต่ว่า
ต้องเร็วต้องเร็วกว่านี้ไหมเหรอ
ไม่อันนี้เราเราสโลเราสโล
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ช้ากันนี้ไม่ทัน ก็คือคือจริงๆว่าพกเนี่ยด้านคมเนี่ยต้องเราต้องเอาด้านคมเนี่ยไว้ด้านนี้
อ่า
ใช่
อ่า
แต่พอเงี้ยพอเรารู้แล้วเนี่ยว่าเนี่ยป้ายหน้าเนี่ยเราต้องต้อง
ต้องเตรียมตัว
ต้องเจอละต้องเจอเราก็ต้องดันขึ้นมาดันขึ้นมาประมาณขนาดนี้เพราะว่าถ้าเกิดมันอยู่เงี้ยมันไม่ทัน
อืม อ่า อ่า
เข้าใจป่ะ
ต้องดันขึ้นมาถึงเอว
ดันขึ้นมาถึงนี่ถึงนี่ถึงถึงจักรแล้เนี่ยปุ๊บเสร็จพอนั้นเสร็จเราก็ชัก
อืม อืม
เข้าใจนี่ก็คือมันก็จะมีวิธีการชัก
อ่าโอ้ในในหนังขนาดนั้นเลยเหรอ
คือ ใช่มันมันคือมันต้องเก็บรายละเอียดคือมันเก็บรายละเอียดคือว่า เวลาการชักเนี่ย คือมันต้องค่อยค่อยๆให้เห็นว่า คือสโลว์ขึ้นมาว่าเอ้ยนี่คือวิธีการชักนะชักมาเสร็จพร้อมที่จะฟัน
อืม
เข้าใจพร้อมที่จะฟันฟันเนี่ย คนที่ ไม่เคยเล่นมันจะใช้สัน
อืมหวดผิดด้าน
เออ อ่าใช่อันนี้
เพราะว่าอย่างที่เคยเคยโดนอ่ะโดน
ใช่
ไม่เข้า
บางทีไม่เข้าเนี่ยไม่ใช่มันใช้สันฟัน
อ่า
บางทีก็ชักมาปุ๊บก็คือมันจะเห็นวิธีการแบบดึงดึงมีดขึ้นมา
อืม
แล้วก็ง้าง
อืม
นั่นนั่นคือคือ เป็นสไตล์ของเด็กช่าง
อ่า
นั่นแหละ
อืม
ก็การใช้ปืน ยังไง
อ๋อมีปืนด้วยเหรอ่
ใช
อ๋อเพราะมันยิงกันแบบเท็กซัสเนี่ยว่ะ
ใช่ใช่แล้วการใช้ปืนเวลาใช้ปืนยิงหรือไงคือ เราสมัยเรียนตอนเรียนเราไม่ใช่มือปืน
อืม
มันจะมาจับเป็นท่าอย่างเงี้ยมันไม่ได้
อืม
มันต้องชักมาคือยิงแม่สุ่มสี่สุ่มห้า
ด้วยความเป็นเด็กด้วยแหละมันอาจจะมีความตื่นเต้นความกลัวยิงกันส่งส่งไปเพื่อเพื่อโชว์ศักยภาพให้ให้เพื่อนเห็นน่ะว่าเออกูยิงแล้วนะ
ใช่ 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 ครับ
อ๋อ
ก็มีมีทั้งฟันกันมีทั้งยิง
เหรอ
โอ้โห
มีเห็นผู้หญิงนะมีฉากรักมา
มี
รักใคร
ก็ก็คืออ่าก็เป็นแฟนกันไงเป็นแฟนกับของทางพึ่งพึ่งศพ
มึงอะนะ
เออ
เหรอโอ
ก็เป็นแฟนกั้นจริงๆ
เหรอ
เป็นแฟนกันจริงก็คือตอนนั้นก็พูดง่ายๆก็ ก็เข้าไปจีบเข้าไปจีบเขาอะไรก็เป็นแฟนกันจริง
อืม อืม
เป็นแฟนกันจริงกับพึ่ง
โอ้โหมีแปลว่ามีขาดตลกไปสักหน่อยหนึ่งนะเนี่ย
ก็อ่าตลกมันไปแล้ว ตลกไปแล้วครับก็ตอนนี้ก็คือมันจะมีบทรักมีในฉากของเรื่องความรัก
อ๋อ อืม
แล้วก็ฉากของบู๊ตอนนี้จะเป็นฉากบู๊ความรัก
อืม อ่าสมมติร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยบู๊กี่เปอร์เซ็นต์นะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ใช่
ก็แปลว่าถ้าเกิดถ้าใครชอบสายบู๊สาย dark นี่ต้องเข้ามาดูเลย
เข้ามาดูแน่นอน
เข้ามาดูเนี่ยดูได้ทางไหนบ้าง
เอ่อ ดับเบิลยู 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 ฮะเรื่องเล่าเก้าสิบ
เฮ้ยทุกคนไม่ได้ฉายทาง YouTube เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
แล้วจะอย่างนี้มันคืออะไรเนี่ย เว็บ เว็บ เนี่ย
ก็เข้าไปเสียตังค์ดูเสียตังค์เหมือน Netflix อ่ะ
อ๋อ
เสียตังค์ยี่สิบบาทสี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทดูทั้งครอบครัวยี่สิบบาทนี่คือ คือคุณเข้าไปดูเนี่ยเสียตังค์ยี่สิบบาทเข้าไปดูในที่ เว็บ เว็บ เต็มเรื่องเลยมันจะมี
เต็มเต็มเรื่องนี่กี่
สี่สิบนาที
สี่สิบนาที ตกนาทีละกี่สตังค์วะเนี่ย
คือมัน ห้าสิบตังค์ ห้าสิบตังค์ก็ถูกเลย
แล้วแต่ว่า production ในการลงทุนไปเนี่ย
เยอะ
ไม่ใช่ใช้
เยอะมาก
มือถือถ่าย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกอย่าง ทีมงานคุณภาพทั้งนั้นเลยครับ ทั้งเสียงทั้งเสียงทั้งแสง
ผมรู้จัก ผมรู้จัก อืม
ทั้งทั้งทั้งชุดถ่ายกองถ่ายเราจัดมาเต็มเลย
อ่า อ่าหรือถ้าใครยังไม่เชื่อนะผมมี teaser อยู่ด้านล่างลองเข้าไปดูตัวอย่างดูก่อนได้เลยเพราะว่าไทย
อ่าครับ ครับ
teaser ก็เสียงภาพชัดเจน
อันนี้เป็น
sound effect
เป็นส่วนน้อยยังเป็นส่วนน้อยครับในบทบูตรงนั้นใน teaser แต่มันมีหนักกว่านั้นเยอะ
อ๋อ
มันผมบอกให้เลยว่ามันเพราะว่า การันตีให้เลยว่ามันมากผมบอกให้นะว่ามัน
อืม ยี่สิบบาท
ครับ
แล้วมันเสียยังไงมันจ่ายยังไง
ก็จริงๆอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่ามันจะมีจ่ายในการสแกนบาร์โค้ด สแกนบาร์โค้ดหรือเป็นอ่าโอนหรืออะไรเงี้ยมันจะมีบอกหมดเลยใน
หรือลูกแปงนั่งเก็บอยู่หน้าหน้าหน้า
ไม่ไม่ไม่เก็บเก็บคือทางทางจะมีทีมทีมงานดีกว่าทางทีมงานเราเราก็ เราก็จ้างเหมือนกัน
อืม
จ้างทีมงานตรงนี้มาเพื่อดูแลในเขาเรียกว่าในการเอ่อเข้าไปดูเข้าไปชมเข้าไปอะไรต่ออะไรเงี้ยทุกอย่างผมบอกให้เลยว่าทุกอย่างมีการลงทุนหมดทุกอย่าง
อือหือ
แบบ เขาถือว่าเปิดตัวเป็นเป็นเปิดเปิดตัวครั้งแรกนี่คือแบบ ทุกอย่างหนักหมด
อ่าถ้ามันปังผมอยากดูภาค พี่แปงกับพี่เอ็กเนี่ย
มีครับมีมีครับตอนนี้ก็คือว่าคือเราวางแผนไว้เรียบร้อยหมดแล้วว่าต่อไปเราจะเอาเรื่องไหนต่อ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 
โอ้โหเป็นซีรีส์เลยนะ
ใช่ครับตอนนี้ว่าตอนนี้เราขอเอาซีรีส์เรื่องนี้ให้ผ่านก่อน
อ๋อ
ให้ผ่านก่อนก็คืออย่างน้อยเนี่ย อ่าผมก็ได้ทำในสิ่งที่ผมอยากจะทำ อยากอยากจะทำแล้วก็เอาพูดตรงว่า
อืม
ก็สานต่อจากเพื่อนผมแล้วกันจากหลังแล้วกันนะสานต่อจากหลัง
ไอ้เหี้ยไม่ใช่หรอกค่าใช้จ่ายไม่พอ
ต่อต่อ ก็ ก็ก็คือพูดตรงๆว่าทุกคนตั้งใจทำแล้วก็นำเสนอผมบอกให้เลยว่านำเสนอเนี่ยในสิ่งที่ดีผมบอกให้เลยนะสิ่งที่ดีสอนด้วยสอนด้วยนะไม่ใช่ว่ามันอย่างเดียวไม่ใช่มันอย่างเดียวสอน
อืม เหรอ สอนคือช่วงดราม่าอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
มีด้วย
มีครับมีผมบอกให้เลยว่าดราม่านี่ก็สุดตีนเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าอะไรว่าคือมัน มันคนเราเนี่ยเราอยากโชว์ในเรื่องของพลังอย่างเดียว
อืม
มันต้องโชว์ในเรื่องของผลเสียด้วย
อืม
ผลเสียว่าผลเสียในสิ่งที่มันตามมามันคืออะไร อย่างพี่ผู้ใหญ่แบงค์เนี่ยคือผลเสียคืออะไรนิ้ว
พี่นี่ว่าเสียเลย
นิ้วนิ้วนิ้วเขานิ้วเขาขาด
อ่า
แต่ก็ มีอีก
ขาดสองสองหรือสามสองนิ้วหรือสามนิ้วเนี่ย
นี่นี่
อ่า
ข้อ
อ๋อใช่
ข้อข้อขาดประมาณสองข้อ
อ่าฮะ
นั่นแหละ แล้วก็ ที่สำคัญเลย เขาได้สูญเสียแม่ด้วย
อ๋อ
นี่เนี่ยผมบอกให้เลยว่า มันสุดอ่ะผมบอกให้เลยว่าสุดสุดสุดเลยล่ะสุดมากๆเลยเพราะว่าเพราะว่ามันมัน
อืม
มันขนาดผมผมพูดตรงนะผมมาขนาดผมผมดูในแค่แบบว่าไม่ต้องแบบ ไม่ได้ยังไม่ได้ดูเรื่องจริงเลยนะแค่เราอยู่ในเหตุการณ์เราเราไปถ่าย
อืม
เราอยู่กองถ่าย
ได้ดูยังได้ดูยัง
ยังไม่ได้ดูครับ
อ๋อดูพร้อมกันวันที่อะไหรนะ
สิบสองสิงหาครับ
สิบสองมันโอ้โหวันดีด้วย
วันแม่ครับวันแม่ก็หนังเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับแม่ด้วยเหมือนกันแล้วก็พูดตรงๆแล้วก็ ขอบคุณทีมงานทั้งหมดขอบคุณตัวนักแสดงทั้งหมดนะครับก็ที่แสดงได้เต็มที่แล้วก็ทีมงาน
อ่าฮะ
เหนื่อยกันมากวันนั้นก็ถือว่าสุดยอดถือว่าทุกคนตั้งใจทำงานมากๆ
อืม
ขอบคุณทาง อุ้ยและขอบคุณทางเอกด้วยนะครับแล้วก็วีหญิงอะไรเงี้ยทุกคน
อืม
ใช้ได้เลยสุดยอดมากเลยครับ
อืม ครับผมลงทุนลงแรง
ครับ
ทุกอย่างเพื่อ
ก็
ตรงเพื่อผลงานอันชิ้นนี้เลย
ใช่ครับก็คืออันเนี้ยเราเราเราลงทุนตรงเนี้ยเพื่อทำให้เห็นว่า เอ่อ เราไม่ได้สอนให้เด็กตีกัน
อืม
เราไม่ได้สอนให้เด็กตีกันเราให้เห็นว่า พอคุณตีกันไปแล้วเนี่ยผลเสียมาจากไหนผลเสียมันคืออะไรผลเสียคนที่สิ่งที่ได้รับมันคืออะไร
อืม
นะครับมันมันมีผลเสียอีกมากมายเลยที่ตามมาซึ่งบางทีอาจจะ อาจจะโดยตรงหรือไม่ได้โดยตรงนะครับอันนี้ผมบอกให้เลยว่า ต้องลองไปติดตามชมนะฮะต้องต้องลองไปติดตามชมดู
ครับ แล้วเห็นได้ข่าวว่าผู้ใหญ่แบงค์หรือพี่ใหญ่แล้วเนี่ย
ครับ
ร้องไห้เลยเหรอวะ
ใช่
เพราะ
ก็นี่แหละครับหนังเรื่องนี้นะครับ
โอ้โห พี่ผู้ใหญ่เป็นคนเข้มแข็งนะ
ก็ ใช่ ร้องไห้อ่ะผมบอกให้เลยร้องไห้ผมผมรู้สึกแบบไม่ดีเลยรู้สึกแย่มากเลยผมบอกให้เลย
อืม
ร้องไห้อ่ะ
ครับผมก็ต้องไปติดตามนะสิบสองสิงหา
ครับ
on air แล้วนะฮะผมคนหนึ่งนะครับเข้าดูแน่นอน
ครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูนะครับเรื่องเล่าเก้าสิบนะครับ
ครับผม เรื่องเล่าเก้าสิบในทางเว็บสามารถพิมพ์เข้าไปแล้วก็
ครับ ครับ
แต่อาจจะช่องทางเดี๋ยวก็ติดตามทางอาชีวทีวีทางอะไรเราช่วยกันแชร์กันอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ครับผม
ก็ลองเข้าไปดูกัน
ครับผม
ฝากติดตามผลงานด้วย
อ่ะครับวันนี้รูแปงก็นานๆมาฝั่งทนนาทีหนึ่งแต่ไม่ได้มาหรอกแม่งล่องมาไกลอยู่แล้ว
ครับ ล่องมันเรื่อย
ลอง ลองแดกมาซะ หมดสภาพแล้วเนี่ยคอเสียงเสียงแห้งหมดแล้ว
ก็โหไปทางนู้นเขาก็จัดเต็มครับผู้ใหญ่แบงค์เขาก็จัดเต็มไปทางนิกก็โหโดนฟันลงฟันหลงเยอะแยะหมดเลย
ครับอ่ะโอเคก็นี้เป็นคลิปสั้นๆเกี่ยวกับ
ครับ
ศึกเซนจูรี่แล้วถ้ามันประสบความสำเร็จมากมายยังไงไม่มีต่อยอดอยู่แล้วอาจจะเป็นศึกลูแปงเอ็ก
ครับ ถูกต้องครับ ครับ
โอ้ยลูแปงมีอีกหลายศึกเลย
อีก เยอะ เยอะครับเยอะมาก
ไอ้เหี้ย
เยอะมาก
ตั้งแต่สมัยเรียนอินนี่แม่งแบบพอเรียนอินเนี่ยแม่งมีเรื่องทุกวันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ยิงสายสามเก้าสุดสายทางโซนนู้นด้วย
ก็เอาเอาง่ายๆนะครับถ้าเรื่องนี้ผ่านผ่านไปได้ดีนะครับถ้าผ่านไปได้ดีก็ผมบอกให้เลยว่าอาจจะมีเรื่องสองเรื่องสามเรื่องสี่เรื่องห้ามันจะมีมาตามมาเรื่อยๆเพราะว่าอันนี้คือเอาพูดตรงๆเลยว่า มันเป็นครั้งแรกดีกว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็ เป็นครั้งแรกที่ทำ นะแล้วก็แล้วก็เป็นเอาง่ายๆนะผมก็ถือว่า อ่าเอาสิ่งที่ดีมานำเสนอดีกว่า
ช่วยสนับสนุนกันแล้วกันนะครับเราสายอาชีวะด้วยกันก็ช่วยสนับสนุนช่วยดูช่วยชม
อ่าใช่ ครับ ครับ
ช่วยติเพื่อพัฒนาต่อไป
ใช่ครับใช่ใช่
ติได้นะ
อ่าติได้ครับติได้เพราะว่าจริงๆอ่ะคือพวกเราครั้งแรกทุกคนครั้งแรกหมด
อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงอะไรยังไงใช่ป่ะก็ช่วยติชมกันนะครับเพราะเพราะว่าคือจริงๆแล้วอ่ะ คือเราก็ จะให้ดีหมดทุกอย่างมันคงเป็นไม่ได้หรอก
เออใช่
ใช่ครับมันก็ต้องมีการติชมเพราะว่ามันครั้งแรก
อืม อืม
ครั้งแรกจริง
เพราะไม่มีใครเป็นดาราบ้างไหม
ๆไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ใหม่หมดครับใหม่หมดเลยครับ
ทุกคนเลยเหรอ
ใช่ครับ
ทีมอินทีมสวนทีมผู้หญิง
ทั้งหมดเลยครับใหม่หมด
เออแล้วเห็นเขาบอกว่ามีแม่ด้วย
มีครับมีมีแม่ด้วย
มีผู้ใหญ่มาเล่นด้วย
มีครับมีบทแม่ครับ
โอ้โห
บทแม่บทแม่นี่
สมจริงมากเลยเนี่ย
บทแม่นี่ผมบอกให้เลยสุดตีนครับผมบอกแค่นี้อ่าผมพูดเรื่องจริงเพราะว่าให้เห็นเลยครับให้เห็นเลยว่าคุณเป็นเด็กคนหนึ่งนะครับแล้วก็ แล้วคุณแบบบู๊บู๊แบบบู๊ล้างผลาญนะแล้วทำให้คนอีกคนหนึ่งแม่งเสียใจอ่ะโอ้โหคุณต้องไปดูเลยครับผมบอกให้เลยว่า เอาหน้าเชื่อเมื่อว่า
อืมใช่ผม
ว่า
ฟังแล้วดูสนุกมากเลยน่าติดตามมากโอเค
มัน ใช่ใช่ผมบอกให้เลยแล้วมันมีสอนด้วยนะสอนในสิ่งที่ดีกับสิ่งที่ไม่ดีแต่
อืม
ในคำพูดเราพูดเราพูดออกไปเนี่ยมันไม่เห็นภาพ
อืม
แต่อันนี้คุณเห็นภาพด้วยนะครับคุณเห็นภาพและคุณ คุณเหมือนได้ฟังได้ดูได้ชมเลยดีกว่าผมบอกแค่นี้
อืม นะครับผมตอนนี้อาจจะเป็นเริ่มแรกอาจจะเป็นตัวหนังสือมาเป็นเรื่องเล่าตอนนี้มาเป็นหนังสั้นแล้วถ้ามันดีมากๆอาจจะเป็นถึงภาพยนตร์ใหญ่
ใช่ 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 ก็แล้วแต่ครับอันนี้แล้วแต่อ่าแล้วแต่คนถ้าเกิดว่า
อืม
ชอบ ชอบนะครับถ้าชอบก็อาจจะ
ชอบก็ต้องแชร์ป่ะมันแชร์ได้ไหมวะ
อ่าใช่แชร์ได้ครับ
เหรอ
แชร์ได้ครับแชร์ได้
อ้าวแชร์แล้วกูรอแชร์ได้ไหม
มันอย่าไปรอเลยแชร์เดี๋ยวแม่งหนี
เหี้ย อ่ะก็
ก็ยี่สิบบาทยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเองโถตกนาทีละ
ห้าสิบตังค์
อืมเฮีย
ก็เอานะผมบอกว่าว่า มันทุกอย่างผมบอกให้เลยว่ามัน ต้องลองครับมันต้องลองไม่ลองก็ไม่รู้ผมบอกให้นะ
ใช่ครับผมเพื่อสนับสนุนกันหน่อยนะครับ
ครับ
ชาวอาชีวะด้วยกันครับผม
ก็ อยู่ในครอบครัวเนี่ยก็สามารถดูได้ทั้งครอบครัวนะฮะยี่สิบบาท
อืม
เข้าใจว่าคืออยู่บ้าน นั่งกินเบียร์กินเหล้าคุณเปิดดูได้ครับยี่สิบบาทเฉลี่ยยังไม่ถึงคนละคนละสิบบาทคนละบาทเลย
เออ
มันหนังกลางแปลงอ่ะคือคุณสามารถดูได้สิบคนน่ะดูได้เลยยี่สิบบาท
สบายๆนะครับเพื่อสนับสนุนกันเพื่อให้มีต่อยอดเป็นภาคสองนะครับผมโอเคขอบวันนี้ก็ขอบคุณที่แปงเดินทางมาเยือนถึง ถึงบ้าน ครับผมนานมาทีครับผมขอบคุณครับพี่แปง
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ไปแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฟืบ